แปดเจ็ด มีคนเห็นสองแปดเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ช่วยช่วยกันดูอีกทีหนึ่ง นะช่วยกันดูอีกทีหนึ่งว่าใครเห็นตัวไหนบ้างครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปส่องตัวเลขบาตรน้ำมนต์พิธีบวงสรวงที่วังนาคาวัดป่าธรรมวงศารามตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่แปดที่ผ่านมานางรำเนี่ยให้ไปแล้วนะครับสองนางรำสองท่านไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านทั้งสองงวดที่ผ่านมา สองสาม งวดติดๆนะครับเดี๋ยวจะมาส่องตัวเลขบาตรน้ำมนต์ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับเป็นบาตรน้ำมนต์พิธีบวงสรวงเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาใครเห็นเป็นตัวไหน ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับในส่วนของคลิปนี้เป็นคลิปไลฟ์สดในพิธีบวงสรวงก็เลยตัดเอามาเนื่องจากว่าติดลิขสิทธิ์ของ ดนตรีเพลงนะดนตรีประกอบซาวในการพิธีบวงสรวงนั่นเองนะครับโอ้โหเลขสวยนะในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีคนเห็นตัวเลขนะท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์สดก็คงจะทราบเลยนำคลิปนี้มาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเลขบาตรน้ำมนต์นี้ เห็นเป็นตัวไหนขอยืนยันสำหรับท่านผู้ชมที่เห็นตัวเลขในบาตรน้ำมนต์นี้ ชัดๆขอส่องอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับนี่ฮะบาตรน้ำมนต์ ตัวไหนครับท่านผู้ชมแม่แม่ป้าป้าที่ดูอยู่นะครับเป็นบุญสัมพันธ์ต่อกันเห็นแล้ว ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าบาตรน้ำมนต์ตัวไหนที่ ท่านเห็นครับผมไม่เห็นนะเห็นยากมากเลย <laughs> ไม่เห็นเลยเออไม่เห็นเลยผมไม่เห็นแหละอ้าวขออภัยด้วยนะผมต้องอาศัยบุญบารมี บุญสัมพันธ์กับแม่แม่ป้าป้าที่ดูอยู่กันแล้วกันนะครับที่วัดป่าธรรมวงศารามตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะฮะนี่ฮะพิธีบวงสรวงที่ผ่านมานางรำให้ไปแล้วนะครับ ผมก็เลยว่าเอ๊ะมันจะออกตัวเลขของบาตรน้ำมนต์หรือเปล่านี่แหละก็เลยเออเอามาดูหน่อยเอามาให้ชมหน่อยอีกครั้งหนึ่งนะให้ดูกันให้ชัดๆว่า มีตัวไหนบ้างคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเผื่อแม่แม่ป้าป้าท่านอื่นไม่เห็น เขาจะได้รู้เขาจะได้ทราบไปพร้อมๆกันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสุริยันบารมีด้วยนะครับวันนี้รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
บาทน้ำมนต์ครับบาทน้ำมนต์สองแปดเจ็ด มีคนเห็นสองแปดเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ช่วยช่วยกันดูอีกทีหนึ่ง นะช่วยกันดูอีกทีหนึ่งว่าใครเห็นตัวไหนบ้างครับ เนี่ยพิมพ์มาหน่อยครับพิมพ์มาหน่อยเจ็ดแปดสามยังมีเจ็ดยังมีแปดอยู่นะ เอ๊ะ ยังมีเจ็ดยังมีแปดอยู่ครับ อ่าท่านแรกบอกห้าหนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็แปดสองเจ็ด สาธุครับแล้วก็แปดเจ็ดแปดสามต้อง